ไปไปจับปูกันครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย
น้องกวาง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปจับปู กับเด็กน้อยทั้งสองคนอาเฮฮาเซ เอาบ๊ายบายเลยสิ
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันค่ะ
ว่ามาขึ้นรถรับเพิ่นนะ
ซาเล้ง จะมีคนขับ
แล้ว หายอีกแล้ว
ตายตายตาย ไป
ไป ไปเลยขับไปเลย เอาขับไปเลยขับได้
ยังไม่ยังเข้าปูไปเลย
น้อยนาหันมาบ๊ายบาย เออ แล้วนะคะ
ถ้าเห็นตัวนึงก็โชว์ดิเดี๋ยว เออโชว์
ไปไปไป เออที่นานะคะที่นา
ที่ตรงไหน
น้อยนาปูมันจะอยู่ตรงไหนอ่ะ ไหนมาพูดกับกล้องสิ
อะไรอีแหละถูกก็บอก
เอาพูดแบบนี่นะคะกำลังเดินไปจับปูอย่างนี้ <laughs> เด็กน้อยจับปูค่ะ <laughs> ปูปูปู
กูน้อย
ปูน้อยๆจับจับจับใส่ถุงเห็นแล้วนะคะเจอแล้วเจอแล้ว
ทำไมครับผมด้วยครับผม อ้าว มันเลยจับจับจับ
มะนาวมาดีๆด้วย มีมือเด้อ
พี่โป้ดูการมันจับ
เออจับเร็ว
เอาดูกัน
มาเข้าไป
โอเค <laughs> จับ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 อย่าไปไอ้นี่มันจับ จับสิ ดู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 นะ เออบอก
นาตาตัวนั้นเนี่ยมันมีมันมีลูกเต็ม
จับจับจับ
เต็มทอง
จับจับจับ
โอ้โห อาแม่ตู้มาไทยใกล้ๆมันจะได้เห็น
อันนี้นี่กูยัง
จับ จับ
จับจับเด็กจับปู พ่อพ่อไม่ใส่
จ้า
ไม่ใส่รองเท้าอ่ะลูก
ไปต้องไปดูตรงหลับไปไปจับปูกันครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้
น้องปอบ๊ายบาย
ไปแล้วครับนี่นะปูเลย
มัน
ปันที่ชอบปันที่ชอบปันที่ชอบ
พวก
นี่ปู ปูลายตัว
หอมว่าว่าจับจับจับ
เดินบ้า
จับน้อยหน่าจับ
มอนจับใส่ถุง
เดินโชว์ก็เดินโชว์
มาตรงนี้
เดินโชว์ทำไม เดินโชว์
เดินโชว์
เสียงไม่จับเขาเลย
ไม่เอา
จับไปดิลงลงมาก่อน
เอามาต่างใหญ่
ไอ้ถ้ามันหนีบมือ
มาดูพี่ปู่จับเองน้อยนาถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายวิดีโอเนี่ย
ได้เกินตรงไหนเขีย
เดี๋ยว มานี่
นี่นะครับปู ปูผีบ้ามัน
นี่วิธีการจับปู
นี่นะครับ
ลองมาดูปู
นี่ปู
เดี๋ยวมีแขนขึ้นมา
มอนมาแก่นี่
มันยังไม่ทันขึ้นนี่
ตอนค่ำนั่นแหละจะขึ้น
ฝนมันตกมันหยุดฝนตกหยุดใหม่ๆเลยมันมีขึ้น
นี่นะ <laughs> ซูมนะ
อ๋อ
ซูม
ตัว
จับมาได้สามสี่สี่ตัว
<laughs>
นี่สี่ตัวเลย
สี่ตัว คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะไปเลย
อะไรนะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่
อะไรคลิปหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบาย
ไอมอน
ปังปอนบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ปังปอนบ๊ายบาย